สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Anime Last Stand ในวันนี้นะครับ map อัปเดตล้อเล่นครับ map อัปเดตผ่านมาแล้ว 2 วัน แต่ที่ผมเพิ่งมาเล่นเนี่ยเพราะว่าติดอีก map หนึ่งแล้วก็รอ map นี้แก้ bug นะฮะ เพราะว่าอัปเดตใหม่รอบนี้ bug โคตรเยอะเลยนะครับ ฉะนั้นโค้ดก็โคตรเยอะเลย พี่ก็จะแจกโค้ดในคลิปนี้ด้วย ซึ่งในคลิปนี้นะครับพี่จะมาสรุปอัปเดตให้คุณผู้ชมฟังละกันว่านู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นมีอะไรเพิ่มมาใหม่บ้างนะครับ เพชรไม่พอหรือ reroll หมดมาใช้บริการร้านนี้ได้นะครับ ร้าน EC Store ร้านนี้มีจำหน่ายเพชร reroll แบบ trade ใน map Anime Defender รับรองปลอดภัยแน่นอน รวมถึงมีไก่ mythic และ ID ไก่ตัน Blox Fruits ด้วยนะ จะใช้บริการกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ อัปเดตตั้งแต่วันที่ 10 แล้ว วันนี้วันที่ 12 แล้วนะครับ ก็ ผ่านมา 2 วันแล้วนะคุณผู้ชม กว่าจะได้ทำคลิปนะครับ ก็อัปเดตรอบนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็น Quality of Life ก็ว่าได้ เพราะว่าของต่างๆ คือแบบโคตรมีประโยชน์นะครับ อย่างเช่นโหมดคูณ 2 speed นะครับคุณผู้ชม คูณ 1.5 speed ก็ 2 โหมดนี้นะครับ มันก็จะแยกกันนะ โหมดคูณ 2 ก็จะมีแค่ด่าน Infinite นะครับ ส่วนคูณ 1.5 เนี่ยก็จะมีแค่ raid แล้วก็ประตูนั่นเองนะครับคุณผู้ชม ส่วนตัวแล้วไปลง raid นะครับ ลองใช้โหมดคูณ 1.5 speed บอกเลยว่ามอนวิ่งเร็วกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ แล้วก็ raid ใหม่เล่นค่อนข้างยากเลยนะคุณผู้ชม แล้วก็เพิ่มระบบแคปซูลมานะครับ แคปซูลเนี่ยเราสามารถหาได้จาก AFK Zone หรือว่าลงอินนั่นเองนะครับ AFK Zone อันนี้เนี่ยคือโซนนี้เลยคุณผู้ชม นี่โซนนี้เลยเป็นโหมดที่มันมีใน map อยู่แล้วนะครับคุณผู้ชม เมื่อเราเข้ามาเนี่ยมันก็จะ cooldown นะครับลดเวลาไปเรื่อยๆ เวลาหมดก็มีโอกาสได้ Secret Unit แล้วก็ Demon Capsule นะครับก็จะสุ่มนะ รอเวลาหมด AFK ไปได้เลยนะฮะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีอีเวนต์ด้วยแคปซูลคูณ 10 ในโหมด AFK นะครับ แนะนำว่ามา AFK ซะคุณผู้ชมมีโอกาสที่จะได้แคปซูล ว่าแต่ถ้าได้แคปซูลแล้วมันจะได้อะไร เดี๋ยวไปอ่านกันต่อแล้วกันนะครับใน Discord นะฮะ นี่ครับมาอ่านกันต่อครับ ตอนนี้เนี่ยเพิ่มระบบ Gifting System for Item แล้วนะครับ หมายความว่าตอนนี้เนี่ยไอเทม EVO ตัวละครสามารถ gift ให้คนอื่นได้แล้วนั่นเองนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวให้ดูครับมาที่ไอเทมนะครับ แล้วก็มาเลือกได้เลยนะคุณผู้ชมว่าจะ gift อันไหนนะครับ อย่างเช่น อันนี้นี่มันก็จะมี 2 ปุ่มให้เลือก ปุ่มด้านซ้ายก็คือ gift ปุ่มด้านขวาก็คือลบ ก็ถ้าจะ gift ก็ประมาณนี้ ถ้ามีคนในเซิร์ฟเพื่อนเราในเซิร์ฟหรือว่ายังไงก็ตามนะครับ เราสามารถ gift ได้หมดเลยนะคุณผู้ชม เฉพาะของ EVO นะ พวก shard เนี่ย gift ไม่ได้นะครับ นี่ของ EVO gift ได้หมดนะครับคุณผู้ชมโคตรดีระบบนี้นะฮะโอ้โหนิ้วมีโคตรเยอะน่าแจกมากเลยนะครับ แจกนิ้วให้คนดูแม่งเอ้ย ก็เป็นระบบที่ดีมากคุณผู้ชม แต่ว่าระบบ trade นะครับก็ยังไม่มานะ เท่าที่เห็นนะครับ ตรงนี้เมนูก็โดนเอาออกไปแล้วด้วยนะครับ map นี้เนี่ยเผลอๆอาจจะไม่มีระบบ trade นะ ดูทรงแล้ว เพราะว่าตรงนี้ trade มันหายไปแล้วอ่ะคุณผู้ชม เห็นไหมไม่มี trade แล้วนะครับ ไม่มีเลย พวก UI เมนูใน map หายไปเลยนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ นั่นก็คือ UI ใหม่ ได้ทำการ rework แล้ว อย่างที่เห็นเลยคุณผู้ชม ดูดีกว่าเดิมเยอะ แล้วดูตัวละครบางตัวก็โดน remodel ด้วยนะครับ เลี่ยงลิขสิทธิ์แบบ3ล้านเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโมเดลจากวันพีซนั่นเองนะ อันนี้ แชงครูดนายเปลี่ยนไป <laughs> remodel ไปโคตรเยอะเลยนะครับคุณผู้ชมนี่ดูดิ บางตัวนี่จำไม่ได้เลยนี่นี่ดูดู เอาซะงงเลยครับโมเดล remodel ไปหนักมากๆเลยนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับคุณผู้ชมก็จะมีระบบPerfect Stat Cube มันก็คือ cube แบบใหม่นะครับ ใช้ในโหมดอันเนี้ยประมาณนั้นแหละ ต่อไปก็จะเป็นเพิ่มตัวละครใหม่มานะครับ unit ใหม่ 3 ตัวจาก Demon Slayer แล้วก็ rework ระบบประตูนะครับคุณผู้ชม เรียบร้อยแล้ว New Limited Secret ในแคปซูลนะครับ ก็คือมีตัวละครลับในแคปซูลนั่นเอง New Secret Demon Slayer Portal Unit ก็คือตอนนี้เรามีโอกาสที่จะได้ตัวละครลับในประตูลับนะครับประมาณนั้นก็แก้ประมาณนี้โค้ดใหม่มีด้วยกันจริงๆ 5 โค้ดเลยนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะแจกโค้ดไว้ให้คนดูแล้วกันนะครับ พวกนี้เนี่ยก็ช่างมันแล้วกันนะครับ เป็นพวกบั๊กต่างๆ เขาก็แก้แบบยาวเหยียดเลยนะ แก้บั๊กโหดมากนะครับ <laughs> เนี่ยครับที่พี่บอกว่ามันคูณ 10 AFK ในแคปซูล drop นะครับมันคูณ 10 แล้ว คือในแคปซูลเนี่ยเรามีโอกาสได้เรนโกคุนะครับส่วนในประตูเนี่ยเรามีโอกาสได้อาคาสะนั่นเองมันมีเขียนบอกไว้ตรงนี้นะครับคุณผู้ชม นี่คือเป็นอะไรที่ดีมากนะ พี่ชอบมากๆเลยครับอัปเดตไหนที่มันแบบมีบอกนะครับอัปเดตที่แล้วคือไม่มีบอกเลย โคตรงงเลยนะคุณผู้ชม แต่ว่าอัปเดตรอบนี้ถือว่าทำมาได้ดี แล้วก็โค้ดแจกเยอะด้วยนะครับคุณผู้ชมประมาณนั้น แล้วเขาก็จะบอกตรงนี้ด้วยนะครับว่าใน 1 ชั่วโมงเนี่ยเรามีโอกาสที่จะได้แคปซูลประมาณนั้นนั่นเองนะครับ ฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมที่จะ AFK กันด้วย Battle Pass เนี่ยมาแล้วนะครับ ตอนนี้เห็นไหมนี่สามารถเก็บได้เลย มี free pass แล้วก็ Premium Pass Premium Pass ต้องเติมนะครับ 699 Robux ก็แพงอยู่ แต่ว่ามันได้ตัวละครนะคุณผู้ชมเห็นไหมมีได้ตัวละครด้วยนะฮะ แต่ว่า free pass ก็ได้ตัวละครเหมือนกัน ได้ 2 ตัวมาแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรเหมือนกันนะ ก็เป็นอิโนสเกะนั่นเองนะครับ ดูจากชื่อแล้ว วิธีการเล่น pass ก็คือจัดการมอนนะครับ ตามนั้นเลย แล้วก็จริงๆ มันมีพวกตัวละครลับในดงในด่านด้วยนะ ไว้จะแบบทำคลิปสอนหาอีกทีนึงนะครับคุณผู้ชมเพิ่งกลับมาเล่นจริงๆนะฮะ พี่ก็ได้ตัวมาแบบนิดหน่อยแล้วนะครับของ Demon Slayer ได้มาแล้วครับกิยูนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ตัวอื่นอีกมากมายเลยนะ เนี่ยโมเดลรีหมดเลยนะครับ โมเดลจากวันพีซก็โอเค คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ไว้คลิปหน้าเนี่ยผมจะมาสอนหาตัวละครใหม่ๆ รวมถึงหาตัวลับนู่นนี่นั่นเยอะแยะอีกมากมายเลยนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยถ้าชอบก็ฝากกันกดไลค์ถ้าชอบมากๆเหมือนเดิมครับ ฝากกันกด sub ด้วย ใช่ครับคลิปนี้ไปละจู้บ๊ายบายไปแล้วครับ